โอ้สวัสดีครับน้องกับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาดูกันต่อครับกับซูเปอร์มินิพาเดนโดนะครับโดยวันนี้ครับเราจะมาดูในส่วนของหุ่นคู่ปรับแล้วก็หุ่นพระรองประจำเรื่องครับนั่นก็คือนี่เลยครับไนท์เกียร์ ออก้านะครับผมหุ่นประจำตัวของอัศวินดำที่เป็นคู่ปรับประจำเรื่องซึ่งออก้าครับเป็นหนึ่งในหุ่นยนต์ที่แข็งแกร่งมากๆทรงพลังมากๆแล้ว story ของเขาครับแต่ว่าน่าสนใจมากด้วยซึ่งออก้าจะเป็นหุ่นยนต์ยังไงทำอะไรได้บ้างนะครับเรามาเริ่ม Review กันเลยครับผมโอเคเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเรามาดูกล่องกันก่อนนะครับเพราะว่ากล่องเนี่ยสวยงามมากไม่แพ้เดนโดเลยจะเห็นว่ากล่องครับจะเป็นซีกขวาของเดนโดนะครับซีกซ้ายเนี่ยเป็นเดนโดซีกขวาเป็นออก้านะครับเพราะกล่องเนี่ยสามารถต่อกันได้นะครับตรงนี้จะเห็นว่ามีเข่าเดนโดลอยมาด้วยเนอะเป็นแบบนี้นะครับโดยข้างหน้าจะเป็นออก้านะครับผมนี่เลยนะครับตอนเปิดหน้ากากแล้ว แล้วก็ Data Weapon ครับ bull horn แล้วก็ viper whip นะครับผมซึ่งฉากหลังนี้เขาจะเป็นดวงจันทร์นะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยครับออก้าเนี่ยอยู่ฝั่งจักรวรรดิกาฟาก่อนเขาก็เลยอยู่ฝั่งดวงจันทร์นะครับผมแล้วตอนหลังเนี่ยค่อยกลับเป็นพวกตัวเอกครั้งหนึ่งนะครับเป็นแบบนี้นะครับกล่องก็สวยงามมากๆนะครับผมหวังว่า 5 กล่องเนี่ยอาจจะต่อกันได้หมดเลยก็ได้นะครับ ข้างบนกล่องครับก็จะบอกว่าให้อะไรบ้างนะครับมีออก้านะครับบูฮอนไวเปอร์วิปนะครับซึ่ง Data Weapon สองคนนี้ก็สามารถแปลงร่างไปดูได้เช่นกันนะครับแบบนี้แบบนี้ นี่นะครับ ข้างหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้ครับตึ๊ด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 โอเคซึ่งกล่องมีเท่านี้ครับเรามาดูของข้างในกันดีกว่าของข้างในครับ นี่เลยเกียร์ไนท์ออก้านะครับผมถามว่าให้อะไรมามั่งให้มือมาทั้งหมด3แบบให้หน้ามาทั้งหมด3แบบแล้วก็มีหัวให้2อันนะครับอันนึงเปิดหน้ากากได้อันนึงเปิดหน้ากากไม่ได้นะครับผมโอเคซึ่งเดี๋ยวเราดูออก้ากันก่อนนะครับซึ่งผมลืมบอกไปออก้าตัวนี้ผมใส่ฐานเข้าไปข้างหลังเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมเป็นแบบนี้นะโอเคนี่นะครับอัศวินดำออก้านะครับซึ่ง เท่มากๆนะครับรูปทรงของเขาครับส่วนใหญ่เนี่ยคือเหมือนเดนโดหมดเลยนะจะเปลี่ยนในส่วนของตัวที่เป็นส่วนไหล่ส่วนหัวแล้วก็ส่วนตัวแค่นั้นนะครับที่เหลือเนี่ยคือเหมือนกันหมดจะต่างแค่ว่าออก้าเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีดำแดงแทนนะครับผมแต่ว่าด้วยการที่เปลี่ยนสีเฉยๆครับแค่นั้นก็ทำให้ออก้าเนี่ยรู้สึกทรงพลังลึกลับแล้วก็น่าเกรงขามมากขึ้นแล้วนะครับต่อว่าครับคนนี้ครับเท่จริงๆรวมถึงออก้าครับเป็นหุ่นที่ผมชอบกว่าเดนโดอีกนะครับในเรื่องเพราะคือออก้าเท่มากครับและคือออก้าเป็นหุ่นที่โผล่มากี่ทีกี่ทีนะครับคือเดนโดโดนอัดยับหมดนะครับรู้สึกแบบโอ้เจ้านี่มันเก่งสุดๆแล้วแบบเท่มากๆด้วยนะครับผมเพราะก็ได้ตามตัวครับแต่ว่าสวยเหมือนเดนโดทุกอย่างนะครับโอเคทีนี้เรื่องของจุดขยับครับเดี๋ยวเนื้อเรื่องเอาไว้ก่อนนะจุดขยับออก้าครับหัวครับบิดได้เต็มที่นะครับแต่เวอร์ชันนี้ถอดหน้ากากไม่ได้แล้วก็ระวังปลายด้วยนะครับคมมากผมโดนจิ้มไปแล้วทีหนึ่งนะครับผมแขนครับสามารถขยับได้เต็มที่เหมือนของเดนโดนะครับแต่ว่าระวังตรงนี้ด้วยเนาะ นี่นะครับเพราะว่าจุดขยับต่างๆครับเหมือนเดนโดทุกอย่างเอวขานะครับบิดทุกอย่างได้หมดตามใจชอบนะครับเข่า3จังหวะเหมือนกันเท้าครับบิดได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นออก้าครับ เราสามารถทำท่าตอนต่อยเดนโดได้แบบเต็มที่นะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนมือก่อน นี่นะครับเราสามารถทำท่ายอก้าเนี่ยทำท่าตอนต่อยเดนโดทำท่าตอนเข้าไปขวางท่าไม้ตาย data weapon สามารถอัดท่าทุกอย่างนะครับทำท่าตอนเข่าลอยกระโดดเตะต่อยอะไรแบบนี้ได้ทุกอย่างนะครับผมซึ่งนะครับว่าด้วยความเท่ของออก้าครับ ท่าอะไรต่างๆเนี่ยก็จะดูทรงพลังมากขึ้นด้วยนะครับถ้าเกิดเราจัดกันดีๆนะครับผมประมาณนี้นะครับโอเคทีนี้ครับมาในเรื่องของ story กันดีกว่าครับออก้าครับถูกขับโดยนักรบคนหนึ่งของฝั่งกาฟาครับที่ชื่อว่าอัศวินดำนะครับผมโดยนักรบคนนี้ครับเป็นนักรบลึกลับที่แกไม่ค่อยพูดครับแล้วก็ใส่หน้ากากปิดไว้นะครับพูดง่ายๆคือเหมือนท่านชายนั่นเองแล้วก็ story ของแกเนี่ยก็จะอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับผมโดยอัศวินดำครับขับออก้าขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยก็คือโผล่มานะครับตอนเดนโดกำลังสู้อยู่แล้วก็สิ่งแรกที่แกทำครับเข้าไปอัดเดนโดครับโดยในช่วงแรกๆของเรื่องครับฝีมือของเดนโดเนี่ยไม่สามารถต่อสู้เลยนะครับโฮคุโตะกิงกะครับไม่สามารถต่อกรอัศวินดำได้เลยแม้แต่นิดเดียวครับแต่ว่าโดนออก้าเนี่ย ต่อยทุกอย่างยับเละเทะไม่เป็นซ่านะครับต้องแบบหาอะไรมาช่วยอยู่ๆมี Data Weapon มาช่วยบ้างหรือแบบใช้ท่าอะไรในการพลิกสถานการณ์อะไรบ้างแบบนี้ครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วครับออก้าเนี่ยก็จะเริ่มสู้ได้ก็คือประมาณช่วงกลางเรื่องแล้วนะครับผม แบบนี้นะครับโดยออก้าครับอย่างที่บอกไปคนขับคืออัศวินดำนะครับฝีมือเก่งมากๆเก่งถ้าแบบเก่งสุดในเรื่องเลยนะครับซึ่งแกคนนี้ครับมีความลับอยู่แน่นอนครับเป็นชายหน้ากากนะจริงๆแล้วออก้าครับคือพี่ชายของคนคนหนึ่งในหน่วยพระเอกผมจำชื่อเจ๊แกไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็เหมือนถ้าผมจำไม่ผิดคือแกสูญเสียความทรงจำไปครับก็เลยไปอยู่ฝั่งกาฟ้าแทนแล้วก็ใช้ชื่อว่าอัศวินดำนะครับผมแล้วก็ต่อสู้เพื่อกาฟ้าอย่างเดียวในการทำลายล้างโลกนะครับจนในเรื่องพอผ่านไปเรื่อยๆครับแกเริ่มมีความทรงจำกลับมาเริ่มจำอะไรได้ครับเริ่มแบบนึกออกว่าตัวเองเป็นใครนะครับสุดท้ายก็เลยเลือกที่จะถอดหน้ากากตัวเองออกนะครับซึ่งตอนถอดหน้ากากเนี่ยผมต้องเปลี่ยนหัวก่อนก็จะเป็นหัวนี้แทนนะครับแบบนี้แล้วก็ถอดหน้ากากชึบออกมาแบบนี้ครับ กลายเป็นเกียร์ไนท์ออก้านะครับผมซึ่งหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ตอนนี้ผมเลือกเป็นปากแบบเปิดปากอยู่นะครับส่วนปากสองเนี่ยเป็นแบบปิดปากซึ่งมันไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับผมพออาตาแกถอดหน้ากากครับก็กลับมาช่วยเดนโดต่อสู้ทันทีนะครับช่วงแรกๆแต่ช่วงแรกเนี่ยก็ยังไม่เข้าตีนะมันกลับเข้ามาช่วยสู้เฉยๆสุดท้ายค่อยเข้าปาร์ตี้ทีหลังนะครับโดยอัลแตรซังครับพอเข้าตีแล้วเนี่ยก็แน่นอนครับ แกปกติเนี่ยเวลาที่ตัวร้ายเข้าปาร์ตี้เพกใช่ไหมครับจะมีเหมือนกับเป็นคำสาปก็คือจะอ่อนแอลงแต่อัลแตรซังไม่ใช่ครับแกเข้าตี้เดนโดครับก็ยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมครับหรือบางทีอาจจะแข็งแกร่งกว่าเดิมด้วยครับอัลแตรซังเนี่ยยังสามารถกระทืบทุกอย่างที่ขวางหน้าได้อย่างเละไม่มีที่ตินะครับผมนี่คือความสามารถของเขานะครับโอเคทีนี้ครับนั่นแปลว่าตัวออก้าเนี่ยครับก็คือเกียร์ที่เคยเป็นของฝั่งตัวร้ายมาก่อนแล้วก็กลับเข้ามาพวกพระเอกครั้งหนึ่งมาช่วยต่อสู้นะครับผมแล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่เก่งที่สุดในเรื่องด้วยนะครับโอเคทีนี้เรื่องของวิชาการต่อสู้ท่าไม้ตายครับ ออก้าเนี่ยวิชาการต่อสู้ของเขาครับทำเหมือนกับเดนโดทุกอย่างเลยครับสามารถใช้ท่าเหมือนกันได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าความต่างคืออัลแตรซังครับแกจะไม่ได้ตะโกนชื่อท่าไม้ตายแกจะไม่ได้แบบชิปปูซอนเดนเกนฮาโดริวจินเกนอะไรแบบนั้นนะครับแกจะแบบฮาโฮโทโอยะอะไรประมาณนั้นนะครับพูดง่ายๆคือไม่ตะโกนชื่อท่าครับแต่เตะเตะตรงๆต่อยต่อยตรงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นคนที่สู้กับแกครับแกจะไม่ค่อยแบบ ตะโกนชื่อท่าโวกเวกโวยวายแบบผมนะครับคือแบบต่อยก็คือวิ่งเข้าไปต่อยตูมเตะคือแบบกระโดดเตะอะไรแบบนี้ครับประมาณนี้คือแกจะไม่ได้แบบอะโตอะตาตะโกนชื่อท่าอะไรเท่าไหร่นะครับผมแบบนี้แต่แน่นอนครับว่าเวลาใช้ท่าครับความต่างก็จะมีอยู่ครับเช่นท่าฮาโดริวจินเก็กนะครับปกติเนี่ยฮาโดริวจินเก็กท่ายิงคลื่นนะครับเดนโดเนี่ยจะต้องใช้2มือในการยิงใช่ไหมครับแต่ออก้าเนี่ยจะต่างกันออกไปครับออก้าครับจะใช้แค่มือเดียวในการยิงนะครับคือแกจะมาฮาโดริวจินเก็กแล้วก็ปั่นพุ่งออกไปเลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้2มือในการยิงนะครับนี่คือความสามารถของอัลแตรซังนะครับหรือถ้าชิปูซันเรนเก็กครับแกก็คือวิ่งเข้าไปเนี่ยเตะ3ทีเลยนะครับแบบไม่ต้องหมุนตัวนะครับผมนี่คือความต่างนะครับพูดง่ายๆคือฝีมือของเขาครับเหนือยิ่งกว่าเดนโดขึ้นไปอีกอย่างมหาศาลนะครับแบบนี้ส่วนท่าที่ต่างที่สุดครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนมือก่อน ท่าที่ต่างสุดครับก็คือท่าเซนโคไรจินเก็กนะครับเซนโคไรจินเก็กเนี่ยปกติเวลาเดนโดใช้นะครับจะต้องเสียบไดเข้าไปใช่ไหมครับแต่ออก้าไม่ต้องครับคือแกเวลาใช้เนี่ยคือแกชาร์จพลังแล้วก็โดดขึ้นฟ้าแล้วก็เซนโคไรจินเก็กแล้วก็ปล่อยดาบสายฟ้าลงมาเลยนะครับผมไม่จำเป็นให้ต้องใช้ท่าไม่จำเป็นต้องชาร์จพลังไม่จำเป็นที่จะต้องเสียบไดแต่อย่างใดนะครับผมเป็นแบบนี้นะครับ โอเคทีนี้ครับมาเล่าเนื้อเรื่องออก้ากันต่อออก้าครับจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องครับก็จะมีจุดต่างก็คือพอช่วงปลายๆเรื่องครับผมจำไม่ได้แล้วว่าทำไมแต่เอาแต่สั่งคือแกเลิกขับหุ่นครับแกไปเป็นแม่ทัพยานแทนทำให้หุ่นตัวนี้ครับถูกส่งผ่านเข้ากับโฮคุโตะแทนนะครับก็คือคนขับอีกคนหนึ่งซึ่งพอส่งผ่านให้ครับ Data Weapon ทั้งหมดเนี่ยก็ถูกส่งผ่านมาที่ออก้าด้วยรวมถึงวิชาการต่อสู้ครับก็จะเปลี่ยนไปนะครับก็จะเห็นว่าจะเริ่มมีการตะโกนชื่อท่าไม้ตายอะไรบ้างแล้วนะครับรวมถึงวิชาการต่อสู้เนี่ยก็จะเปลี่ยนรูปแบบจากการที่วิ่งเข้าไปซัดอีกฝ่ายให้แหลกนะครับอย่างเดียวเลยก็จะเปลี่ยนใหม่เพราะว่าไม่สามารถทำแบบอัลแตรซังได้แล้วนะครับผมเป็นแบบนี้นะครับทีนี้ครับแน่นอน ถ้าเป็นการ์ตูนหุ่นยนต์ที่มีหุ่นหน้าตาคล้ายๆกัน2ตัวใช่ไหมครับก็จะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าท่าประสานโผล่ออกมานะครับเดี๋ยวผมหยิบเดนโดแป๊บหนึ่งนี่นะครับเนี่ยนะครับออก้าแล้วก็เดนโดครับมีท่าประสานอยู่ครับท่าไม้ตายนี้มีชื่อท่าว่าชิปปูโซเดนเก็กนะครับชิปปูโซเดนเก็กเนี่ยจะเป็นท่าตอนที่เดนโดครับถูกขับ2คนแล้วก็ออก้าครับขับด้วยอัลแตรซังนะครับก็คือหุ่น2ตัวครับจะวิ่งเข้าไปครับอัดอีกฝ่ายให้น่วมนะครับทั้งเตะทั้งต่อยเลยให้ยับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือจะกระโดดมาล้อมอีกฝ่ายแบบนี้แล้วก็พุ่งเข้าไปครับทั้งสองฝั่งแล้วก็ใช้หมัดควงสว่านเนี่ยต่อยเข้าไปที่อีกฝ่ายพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวผมจัดท่าให้แป๊บหนึ่งประมาณนี้ ต่อยอีกฝ่ายพร้อมกันครับแล้วก็วิ่งผ่านมาแบบนี้ให้อีกฝ่ายเนี่ยระเบิดตรงกลางนะครับแล้วก็กลับมายืนเก๊กท่าท่านี้ครับคือท่าภาษาชิปปูโซเดนเก็กนะครับซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วนะครับว่าในเรื่องเนี่ยใช้กี่ครั้งนะครับผมแต่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับกับท่าประสานนะครับโอเคทีนี้ในเรื่องของออก้ายังไม่จบนะครับในเรื่องของเขาคนนี้ยาวนานมากๆพอเนื้อเรื่องผ่านไปเรื่อยๆครับมันจะมีช่วงท้ายเรื่องครับที่โฮคุโตะเนี่ยกลับมาขึ้นเดนโดอีกครั้งหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นครับออก้าก็ว่างถามว่าออก้าว่างเกิดอะไรขึ้นแน่นอนครับอัลแตรซังของเราก็ขึ้นไปขับออก้าอีกครั้งหนึ่งครับในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนะครับกับจักรวรรดิกาฟาซึ่งในครั้งนั้นครับ แน่นอนว่าอัลแตรซังเนี่ยก็บอกเลยว่าให้ คือตอนนั้นมีศัตรูที่เด็ดๆ2ตัวตัวหนึ่งชื่อเซโร่ใช่ไหมครับอีกตัวนึงคือจักรวรรดิกาฟาเซโร่เนี่ยครับเหมือนกับเป็นแม่ทัพคนหนึ่งที่แข็งแกร่งมากๆแข็งแกร่งเท่าเทียบเท่าออก้าเลยนะครับซึ่งแน่นอนครับอัลแตรซังเนี่ยก็บอกเลยว่าให้เดนโดเนี่ยไปจัดการบอสใหญ่เลยเดี๋ยวเขาจัดกับหนึ่งหนึ่งกับเซโร่เองเพราะเซโร่เนี่ยคือแข็งแกร่งกว่าบอสใหญ่เยอะนะครับบอสใหญ่ในเดียวเนี่ยแค่พลังเยอะเฉยๆไม่ได้มีฝีมือเก่งมากแต่ว่าเซโร่ครับฝีมือคือแบบฝีมือเนี่ยสุดๆนะครับเพราะฉะนั้นอัลแตรซังตอนจบแกก็เลยวิ่งเข้าไปเดี่ยวๆกับเซโร่นะครับจนชนะนะครับผมนี่คือความสามารถของเกียร์ไนท์ออก้าแล้วก็อัลตราซังนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นหนึ่งหุ่นยนต์ที่เท่มากๆทรงพลังมากๆแล้วก็เรื่องของสีเรื่องของโทนที่หุ่นตัวนี้ปล่อยออกมาครับมันได้ความรู้สึกที่ว่าหุ่นตัวนี้หุ่นยนต์ลึกลับที่แข็งแกร่งกว่าหุ่นพระเอกเท่กว่าหุ่นพระเอกแล้วก็มีความสามารถเหนือหุ่นพระเอกด้วยนะครับเพราะจริงๆในเรื่องเนี่ยแกทำอะไรหลายอย่างไว้มากไม่ว่าจะเป็นการดึง data weapon เดนโดไปใช้การอัดเดนโดให้น่วมหรือแม้กระทั่งการอัดฝั่งพระเอกให้เละทั้งทีมก็ทำได้แล้วนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกับเกียร์ไนท์ไม่สิไนท์เกียร์ออก้านะครับ โอเคครับแล้วก็การ Review ประจำวันนี้ครับก็จะมีเท่านี้เลยครับกับไนท์เกียร์ออก้านะครับซึ่งอย่างที่เห็นครับเท่มากๆแล้วก็ประวัติของคนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะยาวมากเลยนะครับผมก็จะอย่างนี้ครับทีนี้ใครชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย